สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้จะมาทำนายดวงของชาวราศีธนูในช่วงที่ดาวพระอาทิตย์กุมกับดาวพระพฤหัสบดีนะคะ ก็ดาวอาทิตย์เนี่ยยกเข้ามากุมกับดาวพฤหัสบดีในช่วง สิบสาม กุมภาพันธ์ถึง สิบห้า มีนาคมนะคะ ก็จะมีอิทธิพลใดๆต่อชาวราศีธนูบ้างนะคะ เพราะว่าเป็นดาวคู่มิตรใหญ่นะคะ คลิปนี้ดูได้ทั้งราศีทั้งลัคนานะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ดวงชะตาเนี่ยนะคะในช่วงที่ทำนายเนี่ยก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นคุณจะ มีชื่อเสียงนะคะ หรือว่า มีเครดิตในสังคม มีความน่าเชื่อถือมากขึ้นนะคะ แล้วก็ได้รับการยอมรับในทุกวงวงการที่คุณอาศัยอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็น ในสังคมเครือญาตินะคะ ต่างๆเนี่ยเขาให้การช่วยเหลือคุณหรือว่าให้ ให้การยอมรับนะคะในตัวคุณเป็นอย่างมากนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูคุณจะมีเครือข่ายที่มากขึ้น มีเพื่อนเยอะขึ้น มีคนรู้จักคุณมากขึ้น แม้คุณจะไม่ได้รู้จักใครเยอะ แต่ว่าคนภายนอกเนี่ยเขาจะให้ความสนใจกับตัวคุณ จะรู้จักตัวคุณมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณทำอะไรจะมีความสำเร็จนะคะ หรือเป็นไปตามที่คุณตั้งเป้าไว้ รวมไปถึงคุณจะสามารถที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวได้ หรือมีชื่อเสียงนะคะ ให้กับวงตระกูล วงตระกูลได้ หรือมีชื่อเสียงในด้านดีๆ ให้กับสังคมที่ทำงานได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่คุณจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนจากเพื่อนจากมิตรภาพ รวมไปถึงจากญาติพี่น้องด้วยนะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีธนูคุณจะมีเครดิตมีความน่าเชื่อถือ แล้วก็มี connection ที่ เยอะขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณจะไปไหนเนี่ย ก็จะมีคนให้ให้ความสนใจคุณนะคะ หรือเขารู้จักคุณนะคะ เรียกได้ว่าคุณจะได้มิตรภาพที่ดี เพื่อนที่ดี กัลยาณมิตรใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะ คุณมีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเพื่อนใหม่นะคะ ร่วมกับมิตรภาพใหม่ๆด้วยนะ รวมไปถึงมีโอกาสที่จะมีญาติพี่น้องบางคนเข้ามาข้องเกี่ยวทางการงานของคุณด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูก็มีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะคะ มีเหตุให้ต้องเดินทางไกลด้วย เหตุแห่งงานหรือเดินทางไกลด้วยเหตุปัจจัยอย่างอื่นนะคะ เพราะว่าดวงชะตามีเหตุให้คุณจะได้เดินทางไกลหรือไปท่องเที่ยวหรือไปในเรื่องของอบรมสัมมนาเกิดขึ้นนะคะ แล้วแต่ว่า เป็นไม่ได้หมดเลยนะคะ แต่มันจะมีเหตุให้ต้องเดินทางไกลเกิดขึ้นละกันนะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูนั้นนะคะ ช่วงนี้เนี่ยมีโอกาสได้ได้เรียนรู้หรือได้ศึกษาในที่ไกลถิ่นไกลบ้านเกิดนะคะ หรือมีโอกาสได้ศึกษาเรียนรู้ในต่างแดนก็ได้นะคะ ต่างถิ่นแดนไกล หรือมีโอกาสมีเพื่อนมีมิตรภาพใหม่ๆ ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษาด้วยเช่นกันนะคะ รวมไปถึงคุณก็จะได้รับการอุปการะหรืออุปถัมภ์จากญาติพี่น้องจากคนรอบข้างด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของ การความก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ยเป็นช่วงที่ ชาวราศีธนูมีโอกาสดีๆในหน้าที่การงานนะคะ มีโอกาสมีความโชคดีทางการงาน หรือมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นนะคะ กิจกรรมทางการงานที่ทำอยู่เนี่ยมีโอกาสมีความก้าวหน้าหรือมีความรุ่งเรืองมากขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะ ชาวราศีธนูนะคะ ก็ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินการทอง ก็เป็นช่วงที่คุณจะหาเงินได้เก่งหาเงินได้มากขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามีรายได้ที่มันเข้ามาอย่าง ดีขึ้นนะคะ เขาเรียกว่าการเงินการทองเนี่ยมีโอกาส สร้างเงินหรือมีช่องทางในเรื่องของรายได้ใหม่ๆเข้ามานะคะ เพราะว่าเป็นช่วงที่คุณจะมีความขยันนะคะ หรือว่ามีความอดทน หรือว่าทุ่มเทในเรื่องของการทำงานมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็ในเรื่องของรายได้ต่างๆเนี่ย ยังไงก็ตามชาวราศีธนูต้องหาเงินได้มากขึ้นนะคะ มีเงินเข้ามาไม่ขาดไม้ขาดมือนะคะ ดวงจังบอกอีกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ย จะมีลาภผลบางอย่างทางการเงินเข้ามานะคะ เป็นช่วงที่คุณจะแสวงหาเงินหาทองหารายได้ใหม่ๆเข้ามาด้วยเช่นกัน เป็นช่วงที่คุณจะพัฒนาตัวเองพัฒนาในเรื่องของ ช่องทางรายได้อื่นๆนะคะ ถ้าคุณมีช่องทางรายได้อยู่ช่องทางเดียวเนี่ย คุณก็จะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของการทำมาหากิน หรือมีแนวคิดในการที่จะริเริ่มหรือทำอะไร ที่มันก่อร่างก่อลาภผลบางอย่างเกี่ยวกับเงินทองเข้ามาได้มากมากกว่าเดิมมากกว่าที่เป็นอยู่นะคะ เรียกได้ว่าชาวราศีธนูถ้าคุณโฟกัสไว้ที่เงินคุณก็จะได้เงินเข้ามานะคะ แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมีทรัพย์สินเงินทอง มากขึ้นนะคะ ถ้าท่านมีปัญหาทางการเงินนะคะ มีเรื่องให้เหนื่อยอกเหนื่อยใจเกี่ยวกับเงินทองเนี่ย ก็ในช่วงที่ทำนายก็มีโอกาสดีๆเรื่องของเงินทองนะคะ รวมไปถึงจะมีคนให้การอุปถัมภ์ช่วยเหลือทางการเงินนะคะ เพราะว่าคุณจะเป็นคนที่มีความแน่ มีความคิดแน่วแน่ แล้วก็มีความหนักแน่นในการที่จะหารายได้หาเงินหาทองหรือทำมาหากินนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ เพราะว่าเป็นช่วงที่ จุดมุ่งหมายของคุณเนี่ยก็คือเรื่องเงินเรื่องเดียวนะคะ หาเงินเก่งหาเงินได้คล่อง แล้วก็เป็นช่วงที่คุณจะมี เขาเรียกว่ามีทรัพย์สินเงินทอง แล้วก็เงินที่ได้มาเนี่ยสามารถที่จะเก็บแล้วก็เอาไปลงทุนอย่างอื่น เช่นนำเงินไปซื้อหลักทรัพย์ไว้ซื้อสังหาริมทรัพย์ไว้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่ชาวราศีธนูคุณจะ มีการ บริหารจัดการในเรื่องของการเงินการทองที่ดีขึ้นกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะ แต่สิ่งที่ต้องระวังชาวราศีธนูต้องระวังในเรื่องของการถูกโกง ถูกหลอก ถูกเอารัดเอาเปรียบ ถูกใส่ร้ายป้ายสีนะคะ เกิดขึ้นหรือมีศัตรูบางคนคอยที่จะเล่นงานคุณอยู่นะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ เป็นไปได้ชาวราศีธนูอย่าให้ใครหยิบยืมเงินจะดีที่สุดนะคะ มีโอกาสมีคดีความทางการเงินเกิดขึ้นได้ด้วยเช่นกัน หรือถูกโกงเงินถ้าให้ใครหยิบยืมเงินนะคะ หรือจะแปลว่าชาวราศีธนู ของมีค่าบางอย่างของคุณมีโอกาสถูกขโมย หรือว่าถูกถูกมันหายอย่างเงี้ยเงินหาย หรือโทรศัพท์กระเป๋าตังค์หายเป็นในลักษณะนี้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเช็คดูของมีค่าของคุณให้ดีมีโอกาสถูกขโมยไปด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมานะคะถ้าพูดถึงในเรื่องของเพื่อนต่างๆเนี่ยก็เรื่องเพื่อนฝูงก็ยังให้การช่วยเหลือดีนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าถ้าพูดถึงในเรื่องของความรักทิศทางความรักสำหรับคนมีคู่เป็นช่วงที่คุณกับคู่เนี่ยจะโฟกัสในเรื่องของการสร้างรายได้ สร้างลาภผลทางการเงิน สร้างช่องทางอาชีพใหม่ๆที่มันได้เงินเข้ามา คุณกับคู่จะมีการพูดคุยนะคะ หรือมีการบริหารจัดการในเรื่องของการเงินการทองมากขึ้นนะคะ หรือคุณกับคู่มีโอกาสมีกิจกรรมทางการงานร่วมกันนะคะ มีงานทำร่วมกับคู่แล้วก็กิจกรรมตรงนั้นจะสามารถสร้างเงินสร้างทองเข้ามาได้เป็นอย่างดีนะคะ เป็นช่วงที่คุณกับคู่จะโฟกัสหรือมีจุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือในเรื่องของเงิน คุณกับคู่มีโอกาสหาเงินได้มากขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยชีวิตรักชีวิตคู่มีโอกาสที่จะสมบูรณ์แบบนะคะ มีสภาพคล่องทางการเงินที่ดีขึ้นกว่าเดิมนะคะ ต่อมาสำหรับคนโสด คนโสดเป็นช่วงที่คนโสดจะมุ่งเน้นไปที่การสร้างเงินสร้างทองซะมากกว่านะคะ คนโสดเป็นช่วงที่คุณจะไม่ได้โฟกัสในเรื่องความรักแต่อย่างใด แต่ถามว่ามีคนเข้ามาไหมก็มีโอกาสที่จะมีเพศตรงข้าม หรือมีคนเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ แต่ว่าชาวธนูเนี่ยคุณก็ไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักมาก คุณจะเน้นไปที่เรื่องการสร้างเงินสร้างทอง สร้างสร้างตัวเองให้มั่นคงซะมากกว่าจะเป็นในลักษณะนี้นะคะ แต่คนโสดท่านใดที่ดูใจกับใครมาสักระยะหนึ่งเนี่ยก็ต้องบอกว่ามีโอกาสได้ลาภผลบางอย่างจากเพศตรงข้าม หรือจากคนที่ดูใจกันมาสักระยะหนึ่งนะคะรวมไปถึงเนี่ยเรื่องเงินเรื่องทองมีโอกาสได้เงินจากเพศตรงข้าม ได้เงินจากคู่ครองคนรัก หรือได้เงินจากคนที่คบหาดูใจอยู่ ก็จะเป็นในลักษณะนี้ด้วยนะคะ การทำนายก็จะมีเพียงประมาณนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจด้วย หรือท่านใดสนใจดูดวงส่วนตัว สามารถแอดไลน์มาที่ ไอ ดี ไลน์นุ่นยุวดีได้นะคะ ก็เป็นการทำนายตามหลักโหราศาสตร์ไทยใช้วันเดือนปีเกิด แล้วก็เวลาเกิดในการพยากรณ์นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ